ว่า อ่า อ่าอนิจจาวัฏสังขาราเนาะ ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่ความไม่ไม่ไม่มีความที่ไม่หวังไปยึดมั่นถือมั่นอะไรได้เลย นะ ทุกอย่าง ธรรมทั้งหลาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ควรไปยึด อะไรได้ทั้งนั้น อย่างที่เห็นอยู่นะ เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น นะ การตายมันเป็นเรื่องธรรมดา พวกเราจะกลัวแต่การตายแต่ไม่กลัวการเกิดซึ่งเป็นเหตุแห่งการตาย นะ เพราะฉะนั้น มนุษย์เราชอบเพลิดเพลินชอบลืมลืมตัวลืมตนนะ แต่ไม่ค่อยรู้สึกตัว นะหลวงตาก็ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งสูงที่สุดเลยในชีวิตที่ได้มาร่วม อ่าอ่ากับเพื่อนๆทุกๆคนนะ อ่าได้มางานนี้นะหลวงตาก็ขออนุโมทนาแค่นี้ก่อนรู้สึกพูดอะไรไม่ได้เลย <laughs> สาธุ สาธุสาธุ
นั่นแหละครับก็ในลูกหลานนะครับ ก็หลวงตาสินทรัพย์นะครับแท็กพระสิ้นคิดนะครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้กล่าวคาถาและเมตตาต่อครอบครัวสองแสนนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะเข้าสู่พิธีฌาปนกิจศพนะครับของแม่เยื่อสองแสนเป็นลำดับต่อไปนะครับครอบครัวลูกหลานก็มีความซาบซึ้งใจยิ่งนะครับนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ
ว่างๆก็ไปแวะอุบลเด้อ
ได้ กลับแล้วอันนี้หลวงตานี่คนเล็ก
ครับ
เจอแล้วเจอแล้ว นั่นกรุงศรีวิไลนะ ใช่ครับพระเอกตัวจริง
กรุงศรีวิไลฮะหลวงตาเห็นแล้วอึ้งครับพูดไม่ออก ครับ เออเดี๋ยวไปหาที่วัด ครับ โอเค นะครับนมัสการนะครับที่ให้ความเมตตาต่อครอบครัวสงแสนนะครับท่าน หลวงตาสินทรัพย์นะครับชื่อท่านมีทนายนะครับ ก็ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพนะครับขอบคุณผอ.คมด้วยนะครับที่ผู้สนับสนุนผู้ที่มี จุดประกายและก็ ต่อเป็นเครื่องหน่อแนวพุทธศาสนานะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่า ก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าสู่กำหนดพิธีการนะครับสวัสดีพี่กิ๊ฟโคกบูด้วยนะฮะ พี่กิ๊ฟนะครับ อาหารอร่อยนะครับต้องไปร้านลืมบอกหรือแซ่บลืมบอก นะครับ ก็เป็น เพื่อต่อสู้กับหมูหันครัวลุงลง ครับอยู่คนละมุม ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดง นะครับ ตอนนี้นะครับจะเข้าสู่หมดนะครับพิธีการนะครับ
ก็คนเยอะเนาะ
ครับในนามคณะเจ้าภาพนะครับก็ ขอขมากรรมนะครับด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับตอนนี้ นิมนต์หลวงตากลับแล้วนะครับ ในงานศพนะครับถ้าไม่มีสิ่งนี้ ก็จะโดนตำหนิและก็เหมือนมางานศพไม่สมบูรณ์ กับผมเองนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ได้นั่งสงบนิ่งนะครับแผ่เมตตาจิตนะครับให้กับคุณแม่เยื่อทรงแสงและเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและผู้เกียรติท่านที่เคารพนะครับผู้มีน้ำใจในสมาคมแห่งนี้ ได้ยืนสงบนิ่งเพื่อสำรวมจิตอุทิศส่วนกุศลในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของคุณแม่เยื่อทรงแสงเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ อันหนึ่งเมื่อครั้งที่เราเหล่าท่านทั้งหลายเคยสบประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อแม่เยื่อทรงแสง ด้วยกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ทั้งเจตนาและหาเจตนาไม่ ขอกรรมทั้งหมดนั้นจงเป็นอโหสิกรรม อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ใช่ใช่พรุ่งนี้มีงาน
ขอกราบขอบพระคุณและท่านที่เคารพ
เสียงคำราม อ้าวผู้พันทำไมขึ้นคันนี้ โอ้ ผู้พันทำไมขึ้นคันนี้
ผู้พันไปอะคะ
ไม่รู้ ใครอยู่ในรถ
ไม่รู้
หรือว่ารถพี่ไอซ์หรือเปล่ารถพี่ไอซ์มั้ง ใช่ไหมอ๋อรถพี่ไอซ์ก็ว่าอยู่ทำไมผู้พันขึ้นคันนี้ ลูกแม่แป๊วลูกแม่ชีแป๊ว ไปจอดรถขวางบังรถหลวงตาไว้ก็เลยให้ไปขวาง
ผมพี่ไม่ถอยครับ
ครับเดี๋ยวไปที่ สวนผึ้งต่อนะครับ หลังจากนี้ นะครับสำหรับท่าน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับ ก็ต้องรอเจ้าภาพเขาก่อน นะครับให้เจ้าภาพเขา confirm ก่อนมันเป็นสถานที่ปิด นะครับ เป็นสถานที่ยังไม่เปิด นะครับ ให้หลวงตาออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพวกผมจะตามไป นะครับ แล้วก็ ส่วนงานของ แม่เยื่อก็นะครับขอแสดงความเสียใจ
น็อตขอบใจมาก
นะครับ ครับพี่ก็มาให้กำลังใจ
สุดยอดสุดยอดน้องๆ
นะครับยังไงบ้างครับพี่นิดนึงกับท่านผู้ชมหน่อยวันนี้
ก็ อืมปลื้มมาก ขั้นแรกเลยคือ หลวงตามาองค์เดียวจบทุกงานนะ งานนี้สมบูรณ์แบบมาก
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคนะเกี่ยวกับด้านจิตใจ เรามีความสุขมากที่หลวงตาให้
ที่
ให้เกียรติแบบ
ที่เดินทางมาเนี่ย
ที่เดินทางแบบให้เกียรติทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
แล้วหลวงตาก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าหลวงตามาเพราะผมนะโอ้โห ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันที่วัดนะ
โอเคครับ
ผมไปอยู่วัดนะครับ
โอเคครับพี่พัฒน์อนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอแสดงความอาลัยด้วยครับ
เดี๋ยว ครับ
เอาสูตรไปคืนเขาด้วย
โอเคครับตอนนี้ขอบคุณมากครับพี่พัฒน์เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่
โอเค เดี๋ยวเจอกันไปแน่นอน
ครับครับครับ
บ้านเรา
ครับผม